หันธรรมยัง มังคลสุตตคาถายโย พนามเส มงคลชีวิต38ประการที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ เอวเมสุตังเอกังสมยัง ในสมัยหนึ่ง พระอานนท์เถระเจ้า ได้สดับมาว่า ภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเม พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ ในพระวิหารชื่อ เชตวนาราม ของอนาถปิณฑิกะ เศรษฐีณกรุงสาวัตถี อัตโกอัญญตราเทวตา ครั้งนั้นแล เทพยดา องค์หนึ่ง อภิกันตายรัตติยา อภิกันตวันนา มีรัศมี งามยิ่ง เมื่อปฐมยาม ราตรีผ่า นไปแล้ว เกวลกัปปัง เชตวนังโอภาเสตวา ยังพระเชตวันให้สว่างสวัยไปทั่ว เยนะภควาเตนุปสังกมิ เทพยดา ได้เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า จนถึง ที่ประทับ อุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐาสิครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว จึงถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วยืน ณที่อันควร ส่วนหนึ่ง เอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคทายะ อัจฉภาสิ แล้วได้กราบทูลถามพระผู้มี พระภาคเจ้า ด้วยพระคาถา ว่า พหูเทวามนุสสาจา เทวดา และมนุษย์ เป็นอันมาก มังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังพรุหิมังคลมุตตมัง ผู้หวังความสวัสดี ได้พากัน คิดถึงมงคล คือเหตุให้ถึงความเจริญทั้งหลาย ขอพระองค์ ทรงตรัสบอก มงคล อันสูงสุด ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสบอกว่า มงคลข้อที่หนึ่ง อเสวนาจะพาลานัง การไม่คบคนพาลทั้งหลาย มงคล ข้อที่สอง ปัณฑิตานันจะเสวนา การคบแต่ บัณฑิต ทั้งหลาย มงคลข้อที่สาม ปูชาจะปูชนียานัง การบูชาคนที่ควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมัง สามข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่สี่ ปฏิรูปเทสวาโสจะ การอยู่ใน ประเทศอันควร มงคลข้อที่ห้า ปุเพจะกตปุญญาตา ความเป็นผู้มีบุญ อันกระทำไว้แล้วในการก่อน มงคลข้อที่หก อัตตสัมมาปณิธิจะ การตั้งตนไว้แล้วโดยชอบ เอตัมมังคลมุตตมัง สามข้อนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่เจ็ดและข้อที่แปด พาหุสัจจันจะสิปปัญจะ ความเป็นผู้เรียนรู้มากการมีศิลปวิทยา มงคลข้อที่เก้า วินโยจะสุสิกขิโต ความเป็นผู้มีระเบียบวินัยดี มงคลข้อที่10สุภาษิตาจะยาวาจา การพูดแต่วาจาที่ดี เอตัมมังคลมุตตมัง สี่ข้อนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่11มาตาปิตุอุปทานัง การบำรุงบิดามารดา มงคลข้อที่12และ13พุทธภารัสสะสังฆโห การสงเคราะห์บุตร การสงเคราะห์ภรรยา มงคลข้อที่14อนาคุลาจากกัมมันตา การเป็นผู้ทำการงานไม่คั่งค้าง เอตัมมังคลมุตตมัง สี่ข้อนี้ เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่15และ16
ทานัญจะธัมมจริยาจะ
การให้ทานการประพฤติธรรมคือกุศลกรรมบท10มงคลข้อที่17ยาตกานันจะสังคโห การสงเคราะห์ญาติทั้งหลาย มงคลข้อที่18อนาวัชชานิกัมมานิ การทำงานที่ปราศจากโทษ เอตัมมังคลมุตตมัง สี่ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่19อารติวิรติปาปา การงดเว้นจากความชั่ว มงคลข้อที่20มัชฌปานาจะสัญญโม การละเว้นจากการดื่มน้ำเมา มงคลข้อที่21อัปปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เอตัมมังคลมุตตมัง สามข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่22และ23หารโวจะนิวาโตจะ การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน มงคลข้อที่24และ25สันตุทีจักตัญญุตา มีความสันโดษมีความกตัญญู มงคลข้อที่26กาเลนะธัมมัสสวนัง การฟังธรรมตามกาลเวลา เอตัมมังคลมุตตมัง สี่ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่27และ28ขันติจะโสวจะสตา มีความอดทน ความเป็นผู้ ว่านอนสอนง่าย มงคลข้อที่29 สมณานันจะทัสนัง การได้พบเห็นสมณะ คือผู้สงบระงับ มงคลข้อที่30 กาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาลเวลา เอตัมมังคลมุตตมัง สี่ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่31และ32 ตโปจะพรหมจริยัญจะ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส การประพฤติพรหมจรรย์ มงคลข้อที่33 อริยสัจจานะทัสนัง การเห็นอริยสัจ ทั้งหลาย มงคลข้อที่34 นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ การกระทำพระนิพพานให้แจ้ง เอตัมมังคลมุตตมัง สี่ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลข้อที่35พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสนะกัมปติ จิตไม่หวั่นไหว ในโลกธรรมทั้งแปด มงคลข้อที่36 37และ38อโศกัง วิรชัง เขมัง จิตไม่เศร้าโศกจิตหมดธุลี คือกิเลส จิตถึง ความเกษม คือปลอดจากโยคะกิเลสทั้งปวง เอตัมมังคลมุตตมัง ห้าข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด
เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมะปราจิตา สัพพทาโสทิงคชันติ
เทวดา และมนุษย์ทั้งหลายพากันปฏิบัติมงคลธรรม เครื่องให้ถึงความเจริญเช่นนี้แล้วย่อมเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ ข้าศึกทุกหมู่เหล่า ย่อมถึงสุขสวัสดี ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ ข้อนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เหล่านั้น ด้วยประการฉะนี้แล